ว่านละตัวนี่
บ้านเหรอ
โอ้
ว่าบนต้นทางนอสุด นอ
ว่านผู้เดียววะนี่ ขึ้นแล้วได้ละ
ว่าบน
ไวเนาะ
นะ
ไวอยู่ตัวละ
ว่าโน่น โน่นไหล
เขาต้องเติมน้ำบ่ ถ้ามันขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วต้องเติมน้ำอีกบ่
ว่ามันเติมน้ำไปแล้วบัด
อืม
บอกขังน้ำตลอดแล้วบัด โน่นคือไว้ดีแล้วมันเห็นน้ำเป็นคือไว้ดีมัน บ่กิน
แอลลี่เป็นไง รีทักทายดิ ทักทายดินี่
ตัวนึงอยู่เฮียนก็ปล่อยไว้เลย
เออ
หมาพันธุ์อย่างวุ่น คล้ายๆพันธุ์หมาจอกจังซั่นล่ะ เห็นเขาไปเต้นจอกเขาว่าซั่น เออนก
นี่แดดนะมาดูทางนี้ ไถวนเลยนะไถวนหว่านแล้วนะ นี่หว่านแล้วงอกแล้วนี่เห็นไหม ข้าวงอกง่ายตรงนี้ทำนาปัง ข้าวมันงอกง่ายนะ วันนี้มาดูนาปังเพื่อน เพิ่งหว่านข้าวไป นี่ต้องสูบน้ำเข้ามาอีก มาดูต้นข้าวกำลังงอก ต้นข้าวกำลังงอก โอ้ โน่โน่ไม่ลงไปหรอกอย่าไปย่ำข้าวหรอก รีบขึ้นมาย่ำข้าวไม่ได้นะลูก ไป ไปเล่นฝั่งนี้โอเค วันนี้มาดู นาปังเพื่อนนี่หว่านไปแล้วกำลังขึ้น เดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปอีก ทำนาปังนะแล้วก็ ตรงนั้นเป็นไร่ข้าวโพด เดี๋ยวเราไปดูข้าวโพดข้าวโพดกำลังงอกเหมือนกัน ตรงนี้เป็นนานะ ข้าว เม็ดข้าวกำลังขึ้นอุ๊ย มาดู มาดูต้นข้าวโพดข้าวโพดกำลังขึ้นเพื่อน <coughs> มาคุยกับลุง คนที่เขา ดูแล ดูแลนาข้าวข้าวโพดนี่ไง ตรงนี้ปลูกข้าวโพดหมดเลย จนถึงโน่น เนี่ยขึ้นละ นี่ข้าวโพดขึ้นละ นี่ไง ข้าวโพดกำลังขึ้น ใช่หมดเลย นี่ไงเพื่อน นี่ไงเพื่อนข้าวโพด นี่ต้นข้าวโพด ต้นอ่อนข้าวโพดกำลังขึ้น มันใช่ข้าวโพดหมดเลย ข้างล่างนี้เป็นข้าวโพดหวานนะเพื่อน แล้วก็ ข้าวโพดข้าวเหนียว เป็นฝักขาวๆรสชาติไม่หวานนะ เรียกข้าวโพดข้าวเหนียว ส่วนฝั่งโน้นเราทำนาปังอีก กำลังสูบน้ำเข้า ตรงนี้เป็นไร่ข้าวโพดกำลังงอก คุยกับลุง มาคุยกับลุงที่เขาดูแลอยู่นะ เดี๋ยวอีกสัก สักเดือนหนึ่งอ่ะ เราจะเห็นต้นสูงเราจะพาเพื่อนมาดู มาดูกัน เดี๋ยวต้องสูบน้ำเข้าเรื่อยๆเพื่อน ตรงนั้นก็เป็นนาปัง เดี๋ยวพามาดูนาปังตรงนี้กัน อยู่ข้างไร่ข้าวโพด ตรงนั้นคือสระน้ำที่เราใส่เบ็ดนะเพื่อนนะ เราก็สูบน้ำเข้ามาละสูบน้ำเข้ามาใส่นาปังแล้วก็มีแหล่งน้ำตรงฝั่งโน้น นี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นนา ตรงนี้เป็นนา นี่หว่านข้าวแล้วกำลังงอก ตรงนี้เราทำนาปรังนะเพื่อน ส่วนฝั่งนี้เป็นไร่ข้าวโพด นี่อาทิตย์เดียวเพื่อน ไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำงอกละ ข้าวโพด งอกละ ไร่นี้เป็นข้าวโพดหมดเลย เดี๋ยวเราไปดู ลุงเขากำลัง สูบน้ำเข้านานะเพื่อนตรงที่จะ ปลูกข้าวเป็นนาปังอีกไร่หนึ่ง ไป เราไปดู ตรงนี้เป็นข้าวโพดนะ นี่ข้าวโพดหมดเลย ข้าวโพดหมดเลย นี่มีร่องน้ำ เราจะทำเป็นร่องน้ำแล้วก็สูบน้ำไว้นะ ข้างบนก็ บนก็เป็นเนิน เป็นเนินที่เราข้าวโพดกำลังขึ้น ตรงนี้เป็นแปลงแปลงปลูกนะ ตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำ พามารีมาด้วย พามารีมาดู เดี๋ยวเราจะไปดู ลุงเขาสูบน้ำนะ กำลังสูบน้ำอยู่ เครื่องเสียงเครื่องสูบน้ำเพื่อน นี่ ตรงนี้เป็น เป็นนา เป็นนาปรังหว่านข้าวแล้วเหมือนกันนะเพื่อน นี่สูบน้ำเข้านา กำลังสูบน้ำเข้านานะ มะลิกลัวนะ มะลิกลัวเสียงเครื่องสูบน้ำแล้วนะ อืม หว่านข้าวไปแล้วเพื่อนนี่เม็ดข้าวที่เราหว่าน เม็ดข้าวนะ เม็ดข้าว ลุงกำลังสูบน้ำเข้า ว้าว เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งกลับมาดูกันเพื่อนเดี๋ยวจะพามาดูว่าข้าวโพดกำลังขึ้น การเจริญเติบโตของข้าวโพด เป็นระยะระยะเลยนะ มา วันนี้มาดู มาดูไร่เพื่อน มาปลูกข้าวโพดแล้วก็ ทำนาข้าวนะทำนาปรังนะ เจ้า พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเพื่อน ตอนนี้ห้าโมง นี่ก็ไร่ข้าวโพด ข้าวโพดกำลังงอกนะเพื่อน ข้าวโพดกำลังงอกเลยมารีบมาตรวจไร่ข้าวโพดนะ มารีบมาตรวจไร่ข้าวโพด ไหนลูกรีบทางนี้ลูก อย่าไปย่ำนะ อย่าไปย่ำต้นข้าวโพดนะ มามาแล้ว นี่ไงข้าวโพดขึ้นละเพื่อน ข้าวโพดขึ้นละ นี่ต้นอ่อนขึ้นละ นี่ไม่ถึงอาทิตย์นะ ใส่เม็ดเข้าไป นี่ต้นอ่อนข้าวโพด เดี๋ยวเรามาดูอีกสักอาทิตย์หนึ่ง ว่า ข้าวโพดจะเจริญเติบโต ต้นสูงแค่ไหน